สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้เดี๋ยวเรามานำเสนอนะครับล้อตัวเทพๆกันบ้างนะครับสำหรับตัวนี้ที่ยังมีขายอยู่นะในร้านเรานะครับล้อตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Honda Civic FC Cat ตัว Modulo นะครับเป็นล้อ ขอบ18ขอบ7โทษทีนะครับเป็นรถปี 18นะครับเป็นล้อขอบ17ปี 18นะโดยประมาณแล้วตัวนี้นะครับเป็นล้อ Civic FC Cat Modulo ตัวหยอดแดงมันจะมีล้อลายเดียวกัน2พี่น้องคือที่เป็นตัวโทนดำนะครับขอบเงาไม่มีอะไรกับขอบหยอดแดงอันนี้คือสีเดิมโรงงานเข้ามานะครับไม่ใช่ล้อทำสีนะครับล้อตัวนี้นะครับล้อ standard Civic เลยนะที่เป็นตัวท็อปมาจะมี17นะครับขอบ18จะมีตัวเดียวที่เป็น EHEV ของ FE เท่านั้นนะครับเราไม่พูดถึง FD Dog นะอันนั้นคือ Type R ถึงเป็น18นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับมีตา Honda Motor อยู่อันนี้สีเดิมแท้เลย นะครับเป็นล้อขอบ17นะครับกว้าง7 offset อยู่ที่45นะครับล้อแท้นะครับสวยงามนะครับล้อตัวนี้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอยากได้ไปใส่กับรถ Civic FC Cat นะครับตรงรุ่นก็ได้ใส่รุ่นอื่นก็ได้นะครับใส่ Honda ตัวอื่นได้หมดที่เป็น5รูมาตรฐาน นะครับนำไปใส่ได้เลยนะครับของเก่ารับเทิร์นด้วยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ